ใหม่เข้าใหม่วันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ ผืนที่หนึ่งเป็นภูไทย เป็นภูไทยนะคะ นี่ผืนที่สองลายสวยมาก ผืนที่สองอันนี้ก็เป็นภูไทยนะคะภูไทย หางปลา อันนี้งานย้อมสีธรรมชาตินะคะ ผืนนี้งามนะย้อมสีธรรมชาติ นี่ <coughs> ย้อมสีธรรมชาติ จากแม่ทองสุกนะ เป็นงานโอท็อป ผ้าไหมนี่ย้อมสีธรรมชาติ ไหมบ้านนะคะ ไหมบ้านจากแม่ทองสุก ไหมบ้าน ย้อมสีธรรมชาติ แม่ทองสุก ไหมบ้านย้อมสีธรรมชาติ เข้าใหม่ ลายงามงามลูกค้าดูดิ เนี่ยค่ะ ลายสวย นี่เซ็ตย้อมธรรมชาติเลยค่ะ จากแม่ทองสุกทั้งนั้นเลยลูกค้าของแบบนะเขาคัดเกรดมาแล้วอะค่ะ แม่ทองสุกนี่งามงาม อันนี้จากที่ไหน วชิราภรณ์นะคะ ของขอนแก่นนะคะ ชนบทเห็นไหมคะ สวย วชิราภรณ์นะ นี่ย้อมสีธรรมชาติอีกผืนหนึ่ง นะคะ ตัวนี้เป็นของแม่ทองสุกเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นภูไทยนะคะ ลูกค้าภูไทยนะ ใครจะเป็นสาวภูไทยกาฬสินธุ์ นะคะ สาวผู้ไทย สาวผู้ดีสีอีสาน ก็มาดูนะคะ ที่เพจเราผู้ไทยนะคะ ผู้ไทยอู้ตายแล้วผืนนี้สวยจังเลยผู้ไทย นี่ เดี๋ยวขายให้ราคาส่งเลย นะคะ หรือว่าใครที่ต้องการอยากจะ มาขายผ้าไหมให้เรานะคะ ก็ทักมา หาเราได้เลยนะ นี่ สวย ผู้ไทย หางปลานะคะ หางปลานะ หางปลาติดตามชมนะคะ เราได้ที่เพจมนตรามหารานีนะคะ นี่อุ้ยวันนี้ผ้าเข้าใหม่เยอะจริงๆค่ะแม่ๆผ้าเข้าเยอะมากๆนะคะ ผ้าเข้าเยอะจริงๆ เพจของเราชื่อเพจมนตรามหารานีนะคะ ของเข้าใหม่เพียบเลยค่ะ นี่ยังไม่ได้แกะนะ ในลังนั้นอีก เพียบเลย ในถุงนั้นก็อีกเพียบ มีแต่สวยๆให้ดู นี่ ดูแพรวากาฬสินธุ์อย่างนี้ สวยๆ สีเทา โอ้มีแต่สวยๆว่าอันนี้งามจังเลย อันนี้สวย สวยมาก นะคะ มัดก่าน ผ้ามัดก่านนะคะ นี่ มัดก่าน อันนี้ห้วยโกน ห้วยโกน ผ้าพื้น ไหมพื้น อันนี้พวกเสื้อผ้าไหมเซ็ตผ้าไหมต่างๆมาดูกองนี้อีกกอง สวยนะนี่ แดงดำขาวเบสิก สีธรรมชาติพาสเทล เนี่ยสีธรรมชาติสวยลายพวกนี้ไม่ได้จะหาได้ง่ายๆนะมันมัดยาก แล้วคลาสสิกลายคลาสสิกเลย นะคะคลาสสิกเลยนี่ ลายสะพานบันไดสวรรค์ หางปลาเห็นไหมคะเป็นตัวปลาเป็นหางปลาทำแบบภูไทยอะค่ะแต่ว่าทำสีสันสดใสนะคะเป็นภูไทยแบบ คอลเลกชันใหม่ New Collection หรือว่าเป็นภูไทยประยุกต์เนี่ย สีธรรมชาติลูกค้า สวยมาก ธรรมชาติ นะคะนี่ ลายสวยๆเลยนี่ก็ ภูไทยประยุกต์นะคะเป็นภูไทยแบบประยุกต์นะมนขอเรียกว่าเป็นภูไทยประยุกต์เพราะว่าจริงๆแล้วภูไทย ที่แบบดั้งเดิมเลยคือจะเป็นดำเป็นแดงเป็นเขียวเป็นอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเป็นงานประยุกต์มาเนี่ยพอมันเป็นลายภูไทยประยุกต์เนี่ยเห็นไหมสีมันก็จะเล่นสีได้มันก็จะมีความทันสมัยให้เด็กรุ่นใหม่ได้ใช้กัน นะคะเด็กรุ่นใหม่ก็ได้ใส่ได้ใช้กันเนี่ย เนี่ยภูไทยประยุกต์ นะคะสีสัน โอ้โหไม่ต้องพูดถึง วันนี้เข้าใหม่นะคะตามนี้ท่านไหนสนใจมนฝากนะคะที่เพจของเราชื่อเพจว่า มนตรามหารานีนะคะเดี๋ยวมนให้ดูนะท่านไหนสนใจติดต่อที่เพจนี้นะคะอันนี้คือที่อยู่สำหรับส่งผ้ามาขาย นี่คือที่อยู่นะคะสำหรับส่งผ้ามาขาย แล้วก็เพจของมนเนี่ยมนให้ลูกค้าทักเข้าเพจนะทักมาที่เพจนี้ นี่คือชื่อเพจเลย นะคะทักมาที่เพจนี้นะคะชื่อว่ามนตรามหารานีภาษาไทยนะคะพิมพ์ใครเล่น Facebook เนี่ย พิมพ์คำนี้เลยค่ะมนตรามหารานีลูกค้าไม่ต้องโทรนะคะเพราะว่ามนไม่รับสาย นะคะแนะนำให้พิมพ์เข้าเพจเท่านั้นนะคะไม่ต้องโทรนะขอบพระคุณค่ะท่านไหนที่จะซื้อผ้าไหมนะคะหรือว่าท่านไหนที่จะรับไปขายต่อนะคะมีราคาส่งให้นะคะสำหรับที่ท่านที่ซื้อเยอะๆนะคะมนมีราคาส่ง นะคะขายราคาส่ง ให้ลูกค้าที่จะรับผ้าจากเราไปขายนะคะเป็นเสื้อผ้าไหมเซ็ตผ้าไหมนี่ก็คือออเดอร์ลูกค้านะคะที่รับผ้าจากเราไปขาย นะคะแล้วก็ซื้อ CF นะคะแม่ค้าเนี่ยค่ะ เป็นงานออเดอร์ผ้าไหมทั้งนั้นเลยฉะนั้นนะคะติดต่อมนผ่านที่เพจมนตรามหารานีนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะเสื้อผ้าผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าทอมือนะคะ เพียบเลยนะคะทักมาได้เลยที่เพจของเราเท่านั้นไม่ต้องโทรนะมนไม่ค่อยได้รับสายแน่นอนค่ะลูกค้าอย่าโทรเลย แนะนำให้พิมพ์เข้ามาในเพจมากกว่านะคะทักเข้ามาในเพจเพราะว่าจะมีแอดมินนะคะคอยเช็คคอยตรวจสอบ คอยคุยกับลูกค้าอุ้ยตัวนี้สวยจังเลยของพันนารายณ์ ไหมแท้ทั้งนั้นเลยนะลูกค้า โอเคท่านไหน อยากขายอยากซื้อก็ ทักมาหามนได้เลยนะคะเดี๋ยวมนเช็คให้ดูแลให้ลูกค้า นี่อันนี้ลาวคลั่งนะลูกค้านี่เขาเรียกผ้าลาวคลั่งเคยได้ยินไหมคะ ลาวคลั่งอุทัยธานีนี่ ผ้าลาวคลั่งสวยนะคะลาวคลั่ง ลาวคลั่ง งามๆเลย มีลูกค้ามาหน้าร้าน มาเลือกของหน้าร้านได้ นี่ผ้ามงผ้าไหมต่างๆเรามีให้ลูกค้าเลือกเพียบนี่ในลังนี่ก็เป็นไหมทั้งหมดเลยนะคะเป็นงานไหมทั้งหมดก็เซตนี้ นี่ ผ้ายกลำพูน นะคะยกลำพูนนี่ผ้าถุงผ้ายกลำพูน อันนี้ของบุรีรัมย์นี่ปราสาทเมืองต่ำปราสาทเขาพนมรุ้ง สวยผืนนี้ต่อตัวยให้งามงามเป็นลายประจำของเขาพนมรุ้งเขาสวยมากนี่ลาวครั่งนะคะลาวครั่ง อันนี้ยกลำพูน ต่างๆลูกค้านี่อุบลราชธานีนะคะกับบัวจกดาว นะคะนี่ลาวคลั่งลายแบบ นี่อำเภอเดี๋ยวให้ดูผืนนี้เป็น ของอะไรเอ่ย นะคะสิ้นจกโบราณนะคะผู้ใดได้ครอบครองผ้านางพญาผ้าสิ้นนะคะตัวนี้เป็น น่าจะเป็นของน้ำปาด สวยๆมาได้เลยค่ะร้านอยู่ที่หัวหินนะคะร้านอยู่หัวหินนะ อยู่อำเภอหัวหินเลยอยู่ในหัวหินท่านไหนจะเข้ามาชมก็มาดูได้เลย นี่ผ้าปูม ผ้าปีดานนะคะผ้าปีดาน นี่ค่ะเมืองลาวนะคะสปป.ก็มา เขมรพระตะบองเนี่ยค่ะพระตะบองเขมร อันนี้สาเกตนะคะสาเกตนคร นี่สาเกตนคร อันนี้ขิดนะคะมุกน้อยเมืองเลยนะผ้าขิดมุกน้อยเมืองเลยอันนี้สาเกตนคร นะคะอันนี้เป็นปาเต๊ะนี่ปักละเอียดละเอียดอย่างนี้เลยนะคะเห็นไหมคะระยิบระยับเป็นผ้าปาเต๊ะปัก สวยผ้าถุงชนิดต่างๆนี่อันนี้เป็น ผ้าของอาจารย์ที่อยู่ที่เชียงรายอะค่ะเป็นงานปักนะคะอยู่จังหวัดเชียงราย กองหลวงจำได้ละนะคะเขาเรียกผ้าปักกองหลวงเชียงรายเคยได้ยินไหมคะผ้ากองหลวง ผ้าปักกองหลวงเชียงราย อันนี้ต่อมาก็เป็นหัวจกดาวต่อตีนตวยอุบลราชธานี นะคะหัวจกดาวต่อตีนตวยอุบลราชธานีอันนี้เป็นเก่าโบราณนะคะเป็นงานเก่างานโบราณ แล้วก็มีหอปราสาทเนี่ยค่ะ หอปราสาทนี่อุบลราชธานีนะคะไหมแท้งามงามเป็นของโบราณนะคะเป็นลายโบราณลายเก่า สวัสดีค่ะ
พอดีเมื่อกี้ ในชุดที่มาครับ
จ้ะ
มันไม่ไปถามเจ้านายมาแล้วก็